ที่จริงสวรรค์นะถ้าเราจะขึ้นเนี่ยไม่ต้องให้ยมบาลมาบอกนะ แล้วถ้าเราจะตกนรกก็ไม่ต้องให้ยมบาลมาชี้ขาดนะ เวลาตายนะ กรรมมันส่งผลไปเลย เราสร้างความดีมาเยอะจิตใจเราตายไปด้วยความเป็นกุศลอะไรเนี้ยนะ เราก็ไปสุคติทันที จิตที่เป็นกุศลนะก็มีสุคติเป็นที่ไปหวังได้ว่าจะไปสุคติ จิตที่เศร้าหมองคือมีกิเลสนั่นก็หวังได้ว่าจะไปทุคติ นิยมบาลมันทำหน้าที่ตรงไหนอ่ะตกนรกก็ตกเองขึ้นสวรรค์ก็ขึ้นเอง ยมบาลทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนะ คนที่จะถูก ตัดสินคดีเนี่ยคือพวกที่ทำดีกับทำชั่วก้ำกึ่งกัน นะ ทำมาทั้งดีทำมาทั้งชั่ว ยมบาลไม่ได้ใจร้ายนะ ยมบาลก็จะมาเตือนว่าตอนที่เป็นคนอยู่ เคยทำทานไหมเคยรักษาศีลไหมนึกได้บ้างเปล่าไอ้ความดีอะไรพวกนี้นะ ถ้านึกขึ้นได้นะก็ขึ้นสวรรค์ไปเลยนะไม่ใช่ยมบาลสั่งหรอกกรรมนะหาเป็นคนสั่ง ถ้ายมบาลเตือนแล้วก็นึกไม่ออกเลยนะ บอกเคยกราบไหว้พระไหมนะเคยตัดเศียรพระนะอย่างนี้นะ อย่างนี้ก็ลงนรกเองแหละไม่ใช่ยมบาลสั่งนะ ยมบาลจะทำหน้าที่ช่วยเท่านั้นนะ เป็นคนช่วย คอยกระตุ้นเราให้เราคิดถึงกุศลของเรา ถ้าคิดไม่ได้ ก็ตกนรกไปไปอบายนะ อันนี้สำหรับพวกที่ดีชั่วก้ำกึ่งกันนะนะ ถ้าดีโดดเด่นไปเลย นะก็ไป สุคติเองเลยถ้าชั่วโดดเด่นก็ไปทุคติเองเลยไม่ต้องมียมบาลมายุ่งเกี่ยวนะ แล้วมันมีคนอีกพวกหนึ่งนะเรียกพวกเฝ้านรกอ่ะพวกนิรยาบาล พวกดูแลนรกนะนี่ก็เป็นอีกพวกหนึ่งนะ ไม่ใช่ตัวยมบาล พวกนี้คล้ายๆเป็นพนักงาน นะพนักงาน ดำเนินกิจการ ในนรก พวกเราบางคนก็เคยเป็นนะ หรือบางคนก็เคยเป็นยมบาล วิธีสังเกตง่ายๆนะคนที่เคยเป็นยมบาลเนี่ย เกลียดความชั่วแล้วก็เกลียดคนชั่วอย่างร้ายแรง นะ จะเป็นพวกเห็นไม่ได้เลยเห็นแล้วทนไม่ได้เลยคันไม้คันมือนะ พวกนี้น่าสงสารนะ เป็นภูมิ ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะ เป็นภูมิ บางทีก็สุขสบายบางทีก็เร่าร้อนลำบากนะ